หลายๆคนก็บอกว่าอยากเห็นซีนชุดราตรีเยอะๆใช่ปะพวกหนูก็เสียดายเหมือนกัน แต่ว่าสภาพอากาศมันไม่เป็นใจกับการถ่ายฉากนั้นเลย ทางแบบว่าทีมผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาถามเราเหมือนกัน แต่ก็ก็บอกเขาไปว่าอยากให้เป็น MV ที่ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตาม หนึ่งถึงสิบหก ก็อยากให้ทุกคนมีซีนที่ออกมา ไม่มีใครแบบว่าแวบๆเห็นแล้วก็หายไป ทุกคนทายไม่ถูกหรอกว่าใครได้เบอร์สิบหกอะเชื่อหนูเถอะ หนูไปอ่านมาหลายๆคนอะตีความไปเยอะมากกับกับกับ MV เพลงนี้ พี่ออมจะแกรดแล้วมาส่งพี่ออมอะไรเงี้ย
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายวาววับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
MV ของพวกเราก็คือถ่ายภายในวันเดียวจริงๆนะคะทุกคน ซีนที่ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางวันแดดจัดๆกับตอนกลางคืนน่ะที่ฝนตกอะก็คือภายในวันเดียว ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในวันเดียว <laughs> เป็น MV ที่แบบ story แน่นมากเยอะมาก แต่ว่าใช้เวลาถ่ายแค่วันเดียว <laughs> แบบตีสี่เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดอะตั้งแต่เช้าตรู่แต่ก็ออกมาเป็นที่น่าประทับใจนะคะ พี่ๆทีมงานทุกคนเก่งมากๆ ที่สามารถที่จะเนรมิตทุกอย่างได้แล้วเป็นช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวันเลยทุกคน พวกเราก็ลุ้นกันมากว่าวันที่เราถ่ายอะฝนมันจะตกทั้งวันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าฝนตกทั้งวันมันต้องเศร้ามากๆแน่ๆอะไรเงี้ย คือเรายอมแดดเปรี้ยงมากกว่าฝนตกอะค่ะ คือวันมันจะแยกวันกันสองวัน คือวันที่ถ่าย เค วี คือ Key Visual ใช่ปะ ก็คือเป็นพวกรูปโปรโมทที่เห็นตรงริมทะเลอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะถ่ายหนึ่งวัน หนึ่งวันทั้งวันอะก็จะถ่ายแค่รูปอย่างเดียว แล้วก็ส่วน MV อะ Music Video ก็จะถ่ายอีกวันหนึ่งเลยทั้งวัน แล้วคือวันที่ถ่ายแค่รูปโปรโมทอย่างเดียวอะฝนตกทั้งวันทุกคนแบบฟ้าครึ้มมากไม่มีแดดเลยค่ะทุกคน คือรูปที่ทุกคนเห็นคือเขาพยายามจะไปแต่งให้มันแบบดูสดใสนะคะ ดูมีแดดอะไรเงี้ย แต่ว่าวันจริงที่ถ่ายอะคือมันครึ้มมากแล้วฝนตกตลอดเวลาคือพวกหนูต้องตากฝนถ่ายรูปกันนะคะ ก็เย็นฉ่ำกันเลยทั้งวัน แล้วก็พอวันที่ถ่าย MV อ่ะก็เป็นวันที่ฝนไม่ตกเลย แดดร้อนมากแล้วก็ตากแดดถ่ายกัน แต่ว่ามันไปตกตอนซีนน่าเสียดายมากคือไปฝนตกตอนซีนที่เป็นซีน night ซีนที่ทุกคนใส่ชุดราตรีอ่ะพอใส่เสร็จสิบหกคนแล้วจะเริ่มถ่ายละฝนตก <laughs> ฝนตกแบบไม่ใช่ตกปล่อยๆด้วยนะ ตกแบบตกหนักมากๆอ่ะแล้วลมแรงแบบผม บังหน้าปลิวกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็จำได้ว่าแบบตอนที่ถ่ายซีนนั้นอะคือต้องวิ่งคือถ้าฝนเริ่มซาแล้วหยุดสักสิบนาทีอะเราก็คือวิ่งเข้าเซตแล้วทรายมันก็จะเปียกๆใช่ไหมเราก็วิ่งเข้าเซตแล้วก็รีบถ่ายรีบถ่ายรีบถ่ายแล้วพอฝนตกมาอีกเราก็วิ่งเข้าไปหลบฝนในอาคารแล้วก็รออีกสักพักซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดเราก็ยืนรอกันแต่ตอนนั้นก็เปียกหัวเปียกกันหมดแล้วอะไรเงี้ยอุตส่าห์ใส่ชุดงดงามนะคะแต่ว่าฝนก็ไม่เป็นใจกับเราเท่าไหร่แล้วสุดท้ายฝนก็ตกหนักแบบมากๆก็เลยถ่ายได้มาเท่าที่เห็นหลายๆคนก็บอกว่าอยากเห็นซีนชุดราตรีเยอะๆใช่ปะพวกหนูก็เสียดายเหมือนกันแต่ว่าสภาพอากาศมันไม่เป็นใจกับการถ่ายในฉากนั้นเลยค่ะทุกคนเราก็เลยได้มาเท่าที่เห็นนะคะตอนนั้นก็ประมาณห้าทุ่มสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ยคือเราต้องกลับเย็นวันนั้นเลยอะไม่ได้ค้างคืนอะต้องทำเวลาตามที่แบบเขาเขียนเอาไว้ใช่แต่ว่าเป็น MV ที่แบบว่าถ่ายวันเดียวแต่ได้ story มาเยอะมากๆค่ะคือทุกครั้งที่เราถ่าย MV กันมันต้องมีประสบการณ์ทางธรรมชาติที่ ซี จี เอ็ม โฟร์ จะต้องต่อสู้นะคะเพราะพวกเราไม่เคยถ่ายด้วยสภาพอากาศที่ที่ดี <laughs> จริงๆใช่แต่ก็ออกมาน่าชื่นใจอยู่เหมือนกันสำหรับ MV ที่ออกมาก็รู้สึกดีใจคือตอนที่จะเริ่มถ่าย MV ทางแบบว่าทีมผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาถามเราเหมือนกันว่าแบบเขาก็เล่า story MV ให้ฟังว่าอยากว่าเขาจะทำประมาณนี้อะไรเงี้ยอืมแล้วเราอยากจะเพิ่มตรงไหนไปจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากจะเพิ่มตรงไหนเพราะหนูรู้ว่า story ที่เขาคิดมามันแบบมันโอเคมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ก็บอกเขาไปว่าอยากให้เป็น MV ที่ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตาม หนึ่งถึงสิบหก ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีซีนที่ออกมาแบบทุกคนน่ะไม่มีใครแบบว่าแวบๆเห็นแล้วก็หายไปอะไรเงี้ย blocking อันดับ สิบห้า สิบหก ก็มีซีนใน MV ออกมาอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าขอผู้กำกับเขาก็เลยบอกว่าได้ได้เดี๋ยวทำให้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันอาจจะเน้นแค่ตัว center ใช่ไหมแล้วก็ที่เป็นแบบว่าแถวด้านหน้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ MV เราก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนาะแล้วด้วยความที่เราก็เคยอยู่อันดับ สิบห้า สิบหก หรือว่าอันดับท้ายๆเวลาติดเซมอะไรเงี้ยมาก่อนเหมือนกันแล้วก็เข้าใจความรู้สึกด้วยว่าแบบเออเราก็อยากมีตัวเห็นตัวเองใน MV ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะให้พี่ๆเขาว่าเฉลี่ย airtime ของทุกคนให้มันโอเคมากๆอะไรเงี้ยก็เลยขอเขาไปว่าอยากให้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยดีใจที่วันนี้ได้ดูแบบเพลงเราก็ยาวใช่ไหมประมาณห้านาทีกว่าๆอะไรเงี้ยแต่ก็ได้เห็นซีนของ member ในเซมอะออกมาทุกคนแล้วหนูก็เห็นแล้วหนูก็ ดีจังอะไรเงี้ยแต่ว่าชื่นใจแบบเห็นทุกคนอะไรเงี้ยอืมจริงๆ blocking เพลงเนี้ยหนูก็ชอบเพราะว่าตอนที่ได้ blocking มานะทุกคนแล้วหนูก็นั่งดูใช่ไหมคือหนูก็รู้สึกชอบตรงที่ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ออกมาอยู่ข้างหน้าเพลงเนี้ยมันมีความพิเศษตรงนั้นน่ะทุกคนทายไม่ถูกหรอกว่าใครได้เบอร์สิบหกอ่ะทุกคนไม่น่าจะทายถูก ใช่ แต่จริงๆแล้วแบบว่า คือไม่ว่าจะเลขอะไรอ่ะ มันก็คือได้มีซีนที่จะออกมาอยู่ด้านหน้าด้วยอะไรเงี้ย ได้มาแบบใช้ airtime ด้านหน้าได้ร้องด้านหน้าอะไรเงี้ย ก็เป็นเพลงที่มี blocking เยอะที่สุดที่เคยที่เคยเต้นมาในเพลงหลักนะ ทุกคนจำได้ว่าประมาณ สี่สิบเอ็ด blocking ค่ะ ก็ค่อนข้างจะยากมากๆเหมือนกันค่ะ ชอบซีนตอนท้ายมาก มีหลายคนก็ชอบซีนตอนท้าย เหมือน MV มันก็จะค่อยๆเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะไป peak peak ตอนท้ายๆอ่ะ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนได้จำว่า MV นี้มันภาพจำแบบไหนอะไรเงี้ย ก็เป็นเพลงเศร้าใช่ปะล่ะ ถึงแม้ว่าดนตรีมันจะดูสดใสมากๆอะไรเงี้ย แต่ความหมายของมันค่อนข้างเศร้า เพราะฉะนั้นแบบในตัว MV อ่ะมันก็จะต้องเออดูเศร้าดูอะไรเงี้ยตามกับเพลง เพราะว่าถ้าเราจะสดใสทั้งเพลง แต่ว่าเนื้อเพลงมันเศร้ามากๆอ่ะ มันก็จะค่อนข้างขัดกับภาพใน MV ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัว MV ก็จะเน้นเรื่องราวของแบบทำไมฉันดูแล้วฉันรู้สึกมีความเศร้าเกิดขึ้นกับภาพ หรืออารมณ์สายตาของคนที่อยู่ใน MV อะไรเงี้ย คือมันก็เป็นตามเนื้อเพลงนั่นแหละ คือตอนหนูเล่นใช่ไหม คือผู้กำกับเขาก็บีบว่าแบบอยากให้เป็น feel สายตาเป็นอารมณ์ประมาณไหนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบให้เล่นประมาณนั้นอะไรเงี้ย ก็เล่นดู มันก็เหมือนเป็นเหมือนไปเล่นหนังเรื่องนึงเหมือนกันนะสำหรับ MV เพลงเนี้ย คือปกติแบบว่าอย่างเพลงอื่นๆอะที่แบบน่ารักสดใสอะเราไม่จำเป็นต้องคิดเนื้อเรื่องอะไรในหัวมากๆเลย เราแค่ใช้ความน่ารักสดใสอะแล้วก็ยิ้มกับกล้องย่า โอ้ตกใจเนี่ยแค่เนี้ยคือพวกเราชำนาญมากอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สำหรับตัวหนูอะคือหนูจะต้องเหมือนทำการแสดงนิดนึงอะคือมันต้องมีมี inner ของเพลงนั้นนะเข้ามาในตัวเราอะคือมันเหมือนแบบเป็นงานแสดงเหมือนกันนะเพราะว่าผู้กำกับเขาก็จะมาบีบว่าเอออยากได้อารมณ์ประมาณนี้ในซีนนี้อยากได้เป็น feel นี้อะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนแบบว่าเราได้เล่นหนังเรื่องนึงแบบหนังสั้นเรื่องนึงเหมือนกัน ก็เลยค่อนข้างแตกต่างกับเพลงอื่นๆที่แบบมีความน่ารักสดใสเพลงนี้ก็จะมีแบบ story ของมันอยู่ใน story ของเพลงเนี้ยคือตอนที่ผู้กำกับเล่าให้ฟังอะคือประมาณว่าเขาก็สัมภาษณ์เราใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าเออตอนแรกที่ย้ายมาในวงเนี้ยก็รู้สึกแบบปรับตัวยังไม่ได้ด้วยอายุที่ค่อนข้างห่างกับน้องแล้วก็แบบเราก็เคยอยู่ที่เก่ามาแล้วเราก็ย้ายมามันก็มีความผูกพันนู่นนี่นั่นกับที่เก่าอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอเรามาอยู่วงเนี้ยในช่วงแรกๆอ่ะเราค่อนข้างสับสนกับตัวเองแล้วก็รู้สึกข้างในว่ามันโดดเดี่ยวมากๆอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนเป็นประตูเป็นซีนเปิดของ MV เพลงนี้ว่าแบบพี่ออมเดินคนเดียวบนสะพานอะไรเงี้ยแล้วก็หันไปซ้ายขวาไม่มีใครเลยเพราะว่าตัวเองอ่ะรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวมากๆแต่ว่าพออยู่ในวงนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบได้พบเจอได้รู้จักกับน้องๆมากขึ้นได้แบบทำกิจกรรมด้วยกันได้ไปทำงานด้วยกันได้เติบโตไปด้วยกันใน ระยะทางสามสองสามปีที่ผ่านมาหรืออะไร feel เนี้ยมันก็เหมือนเนื้อเรื่องที่แบบหนูเข้าประตูไปแล้วไปทำความรู้จักกับน้องๆแต่ละคนในแต่ละกลุ่มก็จะเห็นว่าในแต่ละกลุ่มอะที่เขาทำกิจกรรมด้วยกันอะจะมีตัวหนูอะไปร่วมด้วยตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไปปั่นจักรยานไปเล่นจานล่อนแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นข้างชายหาดกับน้องคณิงชมพูหรือว่าไปนั่งกินไอติมกับน้องๆอะไรเงี้ยเออมันคือ story ที่หนูแบบว่าเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เอาไปทำเป็น MV เหมือนกับว่าเราได้ใช้เวลาร่วมกันได้ไปกินข้าวด้วยกันได้ซ้อมเต้นด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้ไปเล่นสนุกด้วยกันในระยะเวลาที่แบบผ่านผ่านมาอะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเป็น MV เพลงนี้แล้วก็อยู่ดีสักพักก็รู้สึกว่าแบบก็มันมีซีนตอนท้ายที่แบบว่าเออมันสนุกนะภาพนี้เออทุกคนดูสนุกสนานเลยแล้วพอดีเงยหน้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่าน้องๆหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยแบบทุกคนหายไปเราก็เลยแบบรู้สึกขึ้นมาว่าแบบหายไปไหนเราไม่อยากให้สิ่งนั้นอะหายไปพวกเธอหายไปไหนหรออะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากกลับมาโดดเดี่ยวเหมือนตอนแรกที่เราเดินอยู่บนสะพานคนเดียวแล้วก็สุดท้ายแล้วคือน้องๆอ่ะไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าทุกคนก็เหมือนรอเราอยู่ตรงจุดจุดนั้นแล้วก็แค่แบบว่ารอเราอยู่ตรงนั้นแล้วให้เราเดินไปหาเขาอะไรเงี้ยใช่ก็เป็นความหมายของ MV เพลงนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็วิ่งเข้าไปใช่ไหมในประตูแล้วก็เป็นฉากตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้ๆกับคือเพลงนี้มันเปิดมาในช่วงเวลาใกล้ๆกับวันเกิดของหนูด้วยก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนน้องๆก็มามอบของขวัญให้เราอะไรเงี้ยเป็นพี่ลีนาอะไรเงี้ยเป็นตัวแทนมามอบของขวัญให้แบบทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องที่เอาไปทำ story ซึ่งหนูไปอ่านมาหลายๆคนอะตีความไปเยอะมากกับกับกับ MV เพลงนี้ก็ก็ขอบคุณมากแบบบางคนบอกว่าโอ๊ยพี่ออมจะนู่นจะนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็น MV แบบว่าพี่ออมจะ grad แล้วมาส่งพี่ออมอะไรเงี้ยคือจริงๆ story อะมันไม่ได้เกี่ยวกับการจบการศึกษาเลยแต่มันคือสิ่งที่หนูเคยเล่าให้ผู้กำกับฟังว่าหนูรู้สึกอย่างนี้แต่ตอนที่เข้ามาในวงแล้วพออยู่ไปเรื่อยๆแล้วได้ทำความรู้จักกับทุกคนอะเรารู้สึกว่าที่เนี่ยแหละคือแบบที่ที่ฉันอยากจะอยู่ด้วยแบบตลอดไปอะอยากจะแบบว่าอยู่กับพวกน้องๆตลอดไปอะไรเงี้ยมันคือเป็นคือจริงๆเป็น MV ที่แฮปค่อนข้าง happy ending นะมันแบบว่าไม่ได้เศร้าแต่ว่าเออด้วยความที่แววตาในช่วงที่คุณคิดว่าเออฉันแบบโดดเดี่ยวหรอหรือนู่นนี่นั่นอ่ะมันต้องเป็นแววตาของความเศร้าไงมันก็เลยเป็นได้ feel นั้นออกมาอะไรเงี้ยเออบางคนก็ว่าพี่ออมไปแต่งงานขอโทษทานโทษค่ะ <laughs> ทานโทษเอาอะไรไปแต่งงานก่อนแล้วก็เพลงนี้ยังไม่ใช่ไม่ใช่เพลงแก๊สของหนูนะทุกคนอย่าเพิ่งไล่หนูออกนะหนูยังอยู่ <laughs> แบบว่ายังนะอย่าเพิ่งอำลากันมั้ง <laughs> น่าจะทันอยู่นะ <laughs> นั่นแหละใช่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.